ตรุษจีน เซ่นไหว้ด้วยหัวหมู เห็ดเป็ดไก่ ของเซ่นไหว้จะไปถึงบรรพบุรุษไหมครับ เราต้องมาดูก่อนว่าเราเซ่นไหว้ด้วยหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยจะถึงใคร จริงๆคนที่ได้รับก็คือ ผีเร่ร่อนแถวๆนั้น เราไปเซ่นเขาก็จะมากินโอชะที่เป็นของละเอียด ส่วนของหยาบตัวหมูเห็ดเป็ดไก่ยังเหลืออยู่นะ เราก็มารับประทานได้ ลองสังเกตดูจะพบว่าของเซ่นไหว้พอเอามาทานแล้วรู้สึกมันจะชืดๆเนี่ย เพราะจริงๆมันขาดโอชะของละเอียดที่พวกผีเร่ร่อนทานไปแล้ว ถ้าหากว่าบรรพบุรุษเราเองเผอิญตายแล้วไปเกิดเป็นผีเร่ร่อนก็จะได้รับ แต่ว่าถ้าหากท่านสร้างบุญไว้เยอะไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าบนสวรรค์เนี่ยท่านไม่ได้รับหรอก เพราะว่าบนสวรรค์มีอาหารทิพย์ที่เลิศรสกว่าบนโลกมนุษย์เยอะ หรือถ้าเกิดท่านไปตกนรกอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็ไม่ได้รับเหมือนกัน วิธีการที่จะส่งไปให้ท่านได้รับจริงๆเนี่ยคือเราต้องไปสร้างบุญ แล้วก็นึกอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน อย่างนี้แล้วก็เป็นการส่งความรักความปรารถนาดี แล้วก็นำสิ่งที่มีคุณต่อบรรพบุรุษของเราเองไปถึงท่านจริงๆ เจริญพร